ครับ มื้อนี้นะครับ สิมาเว้าเรื่องฉายานะครับ นักร้องลูกทุ่งอินดี้แห่งปี 2565 นะครับ ปีนี้ก็ถือว่ามีหลากหลายรสชาตินะครับ ทั้งปี สิมีผู้ใดแน่นะครับ สิได้รับฉายาหยัง เดี๋ยวก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ ขอเปิดหัวนะครับ ด้วยบอสบอย ศิริชัย และซ้อแอน อรดีนะครับ ฉายาเพิ่นนะครับ หมอลำคู่จิ้น จริงเงินล้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นหมอลำคู่หวานที่ฮอตที่สุดนะครับ คือบอสบอย ศิริชัย กับซ้อแอน อรดี ทั้งหล่อทั้งสวย ร้องลำเข้าคู่กันลงตัวนะครับ เริ่มจากแอน อรดีนะครับ รับเชิญเวทีหมอลำใจเกินร้อยของบอสบอย ก็ร้องจีบกันนะครับ หยอดความหวานทุกมื้อนะครับ จนเอฟซีนะครับได้เชียร์กันนะครับ จากที่เป็นคู่จิ้น กลายเป็นคู่จริงนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมและปังที่สุดนะครับ ในยุคแห่งของวงการหมอลำก็ว่าได้นะครับ ถือว่าตอนนี้ก็แทบจะขึ้นแท่นเกือบสิเบอร์หนึ่งแล้วครับ ของวงการหมอลำที่มีคิวแน่นจนถึงปีหน้าแล้วนะครับ ครับ ก็มาฉายาคนต่อไปนะครับ นุกปายนะครับ ฉายานุกปายบายบายคู่จิ้น นี่ก็เป็นคู่จิ้นฮอตทะลุสถานลูกทุ่งอินดี้นะครับ ที่เอฟซีรักเอ็นดูนะครับ มา 3-4 ปีแล้ว แล้วก็อยากเห็นการอัพสถานะ แต่เมื่อหัวใจมันบังคับกันบ่ได้นะครับ นุกปายก็เลยบ่อยากให้เอฟซีผิดหวัง เพิ่นก็เลยแถลงข่าวนะครับ ลดสถานะคู่จิ้น เป็นเพื่อน เป็นคู่บุญในที่สุดนะครับ ครับ สำหรับคนต่อไปนะครับ ฉายานะครับ คาถาขุนแผนพลิกชีวิต หลังจากที่ปล่อยซิงเกิลมาบ่น้อยนะครับ ยอดวิวระดับหลักร้อยล้านเลยครับ แต่การนะครับก็บ่ได้ปังกระแสแรงนะครับ คอนเสิร์ตเอียดเท่าคาถาขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับ ก็ล่าสุดนะครับ วันที่ 20 ธันวา 65 ว่าหั่นนะครับ ก็ได้ยอดวิว 75 ล้านวิว ทำให้งานให้เงินเนี่ยชื่อเสียงเข้ามาแบบทะลักล้นเลยนะครับ พลิกชีวิตไปได้เลยนะครับ ครับ คนต่อไปนะครับ หญิงลี ศรีจุมพลนะครับ ฉายาคาเฟอีนกู้วิกฤต หญิงลีนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่ต่อสู้คักอยู่เด้อครับ เคยป่วยหนักแล้วก็ท้อแท้กับชีวิตสุดๆ แต่หญิงลี ศรีจุมพลนะครับ ก็กลับมาทวงบัลลังก์ขาขาวสาวลำซิ่งนะครับ กับซิงเกิลที่แต่งเอง คาเฟอีนนะครับถือว่าติดหูนะครับบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยก็ติดหูก็มาเต้นกันนะครับส่งให้หญิงลีนะครับกลับมาเฉิดฉายในแวดวง ลูกทุ่งอีกครั้งนะครับกู้วิกฤตได้สำเร็จ เหมือนยุคของขอใจแลกเบอร์โทรนะครับยุคนั้นก็เป็นเพลงที่ ติดหูติดชาร์ตบ่ว่าตา FM ใดนะครับเพลงนี้ต้อง เข้าไปติดชาร์ตอย่างแน่นอนครับ ครับคนต่อไปนะครับไลอันฉายาเพิ่นนะครับ200สมัยขวัญใจแม่ยก โอ้อันนี้ก็โพดโพอยู่ดอกครับสร้างประวัติศาสตร์ครับคว้าแชมป์200สมัย ไม่หมดหนี้ครับเสี่ยงโชค โอ้โห โพดอีหลีครับหนุ่มแว่นไลอันนะครับด้วยน้ำเสียงพุ่ง มีเสน่ห์ลูกทุ่งแท้ๆนะครับ ใครก็กินไม่ลง สังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ปล่อยมา3ซิงเกิลรัวๆเป็นขวัญใจแม่ยกและลูกชายแห่งชาติตัวจริงนะครับและคนต่อไปนะครับน้องแอมชนทิชา ฉายานะครับชานุมานสถานทุ่ง สาวน้อยม.5นะครับจากอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ น้องแอมชนทิชา แชมป์ดวลเพลงชิงทุนนะครับ21สมัย ก่อนดังแรงนะครับซิงเกิลคำสัญญาที่ชานุมานนะครับที่อาจารย์สลาคุณวุฒินะครับเพิ่นแต่งให้ แล้วก็ล่าสุดนะครับ10 ล้านวิวเรียบร้อยแล้วครับ โดยเสียงต้องมนต์แหบเสน่ห์ใสๆครับแล้วก็เฮ็ดให้คนหูจัก อำเภอชานุมานนะครับทั่วประเทศ ก็ถือว่าน้องเป็นคนที่ มุ่งมั่นนะครับในการร้องเพลง แล้วก็เสียงดีครับตอนนี้ก็ถือว่า ดังแล้วก็ค่าตัวตอนนี้กำลังพุ่งนะครับ สำหรับคนต่อไปนะครับ คุณเพชรสหรัฐครับฉายาเจ้าพ่ออินดี้ลี่วงการ อินดี้ตัวพ่อครับยุคบุกเบิกเพชรสหรัฐความสามารถขั้นเทพ ทั้งแต่งทั้งร้องเล่นทำธุรกิจ ก็ระดับพันล้านนะครับจู่ๆประกาศไม่รับงานคอนเสิร์ตตลอดชีพแล้วนะครับ ขอเป็นคนธรรมดาที่ทำ YouTube แต่งเพลงร้องเอง และก็ให้คนอื่นร้อง ตัดพ้อชีวิตนะครับชีวิตนี้มีใครบ้างที่บ่เคยผิดพลาด แต่วันนี้เจ้าพ่ออินดี้นะครับขอหลีกลี่เวทีคอนเสิร์ต เพิ่นว่าสิบ่รับ เรื่องงานไปร้องโชว์ตัวนะครับแต่ว่าสิ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับของ นักร้องหลายๆคนนะครับ ที่แต่งเพลงให้ดังว่าหันกาของหนุ่มโจยมนินทร์นะครับ จบแบบเท่ๆ โอ้โหถือว่า ดัง ตะเลิดเปิดเปิงเหมือนกันนะครับก็ เบียร์พร้อมพงษ์ก็ได้เอามา cover ร้องนะครับก็โอ้โหหลายล้านวิวนะครับ 20-30 ล้านวิวนะครับ ต่อไปนะครับ ก๊อตจักรพันธ์นะครับฉายา โพสต์สถานอโศกอันนี้นะครับก็ถือว่าบ่อยๆที่เจ้าชายลูกทุ่งอย่างก๊อตจักรพันธ์นะครับจะอารมณ์ขึ้น โพสต์โซเชียลดุๆนะครับ ไม่ happy ทีมทำงานของค่ายแกรมมี่ ที่ตัวร่วมไปโปรเจกต์ครับ New Country จนต้องขอตัดขาดนะครับ และตัวเองออกมาทำโปรเจกต์ใหม่ ก็อดคันทรีนะครับ ทำเองเลยล่ะครับ จังนี่แหละครับ เพิ่นเจ้าชายลูกทุ่งมาโดนนะครับ ถือว่าด้วยหน้าตาที่หล่อเหลา แล้วก็เสียงที่ดีนะครับ เพิ่นก็เป็นพระเอกลิเกเก่า เฮ็ดแม่ยกกะหลาย แม่นเฮ็ดจั่งใดกะแม่ยกเพิ่นก็ติดตามคือเก่าล่ะครับ ครับ คนต่อไปนะครับ สี่หนุ่มนิวคันทรี ฉายานะครับ โดนัทสะพัดโซเชียล ฮือฮาสุดๆ ครับ กับสี่หนุ่มลูกทุ่งนิวเจน ตินตินนะครับ เอ็มโบ นุและกีตาร์ โชว์ลีลาร้องแดนซ์สุดพลิ้วครับ ซิงเกิล สแตนบายหล่อ โปรเจกต์นิวคันทรีนะครับ ที่มาพลิกโฉมลูกทุ่ง ให้ไปต่อในยุคโซเชียลนะครับ ทำเอาคำฮิต โดนัทยังมีรู แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ ตอนนี้ก็ติดหูสนั่นโลกโซเชียลไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ นั่นอนันต์นะครับ ฉายาแหกยุ้งมุ่งสู่ดอย หนุ่มดอยสุดกตัญญูนะครับ นั่นอนันต์นะครับ ไม่ต่อสัญญาค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด ที่อยู่มา 5 ปี ตั้งแต่ได้แชมป์ไมค์ทองคำ 6 นะครับ ขอลุยงานหาประสบการณ์ด้วยตัวเอง แต่ร่วมยุ้งข้าวไปได้ปกตินะครับ บ่มีปัญหาใดๆ นะครับ หลังบ่ต่อสัญญา นั่นก็ได้ไลฟ์สดชี้แจงจากบ้านดอยนะครับ จังหวัดตาก ให้แฟนๆ เข้าใจ จากกันด้วยดีนะครับ ขออย่ามีดราม่า ครับ นี่ก็คือ 10 ฉายาลูกทุ่งแห่งปีนะครับ ที่มีทีมงานให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็ตั้งฉายาให้เป็นสีสันนะครับ สร้างรอยยิ้มให้แฟนคลับ แฟนเพลงนะครับ ในวงการลูกทุ่ง บ่แม่นสิลูกทุ่งธรรมดา ลูกทุ่งหมอลำนะครับ ในปี 65 ว่าปีนี้ฉายานะครับ ผู้ใดได้จังใดนะครับ ก็ถือว่าแต่งไว้ในความม่วนซื่นล่ะครับ อย่าสะไปคิดหยังหลายครับ ผู้ใดแฟนคลับ ผู้ใดก็ติดตามกันนะครับ ปีหน้าผู้ใดสิปังอีหยัง ฉายาหยัง เดี๋ยวก็สิมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังอีกครั้งนะครับ